สวัสดีครับมื้อนี้มาได้จิโปมครับ ไปไต่มื้อคืนนี้บ่ครับ
ต้องหันนี่แหละ ใช้กับข้าวแรงนี่แหละ ขี้มันออก
นี่แหละครับ ปม
หักคอมันออกขี้มันเป็น วิถีชีวิตคนบ้านนอกคอกนา หากินตามภาษา บ่ได้กินเลิศเลอเฟอร์เฟกดอกบ่ได้กินปลาหมึก คือเขาดอก แต่ว่าเนื้อเนื้องัวกิโลละ สองสามร้อยบ่ได้คิดอยากเท่าจิโปมเลยล่ะ แซ่บกว่าเนื้องัวอยู่เด้ จอน้ำผู้มักดอกหรอว่าพ่อใหญ่
อันนานาจิตตังแล้วแต่ผู้มักบ่
ตัวนี้มันบ่ได้กินดูคือเนื้องัวได้ เบิดหนามันก็มันเบิดแล้วบาด ปีหน้าพุ่นเด้
ต้องเป็นหน้าหนาวเท่านั้นบ่
หน้าเทศเดือนสิบสองเดือนหนึ่งก็เบิดแล้วบ่ถึงเดือนหนึ่งซะ เดือนสิบสองก็ค่อยมันก็ เขาหูไปไข่ตายคาหูล่ะ
ไปคล้ายคือจั่งกบเข้าไงนั่นบ่
ตายเลยเขามุนเข้าไปแล้วไปไข่ทั้งในก็ตายเลย ตัวแม่ก็ได้ตัวผู้ก็เขาไปตายทั้งในเลย
อ๋อ อัน ครับ
ควัดเข้าไปแล้วก็ไปตายในมันช่วงระยะจ่อๆสองสามเดือนนั่นแหละ เบิดแล้วเบิดเลยเด้ เขาไปไข่หมุนเข้าไปทางใน ขวดลงไปเลิกตัวแม่ นั่นก็
อันนี้คือ
ตาย
คือการปิดหยังครับ ปิดกะ ปิดอันขา อัน ค้างคอบ่
เอาขี้ออกดิ เอาขี้ออก บ่ขี้ออกบ่ได้แงะ
มื้ออื่นสิทอดบ่พ่อหรือจั่งใด
กินเย็นนี่แหละสมื้ออื่นนี่แหละคนที่เฮ็ดกินเย็นนี่แหละหากินจ่อๆได้นี่
หลังจากปิดคลิปเดี๋ยวนี้กินตอนนี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่ล่ะครับ คลิปนี้ก็อันมีไว้ส่ำนี้เนาะครับ อัน จิโปม คลิปนี้ก็
โปมกับกิโปมกับกิโลคนละอย่างกันเด้อกินายคนละอย่างสดิ่งคนละอย่างเด้กิโปมนี่คือกิโปมนี่ซื่อนี่เด้
เออแนะนำบอกเขาแหน่ แนะนำผู้ชมแหน่ จิโปมกับจิ
ผู้ลางคนเพิ่นว่ากิโลกิโลบ่แม่นกิโลนี่กิโปม ซับหัวขาดเลย
จำไว้เด้อครับ อันจิโปมกับจิหล่อนี่บ่คือกันเด้อครับ
คนละอย่างกินายก็อีกหัวคือกันกับ กิโลแต่ว่า มันมีหลายแบบเด้มันก็มีสดิ่ง เบิดแล้วพี่น้องนี่ได้แค่นี้
นี่แหละครับ ไว้แล้วหลังจากปิดคลิปนี้อัน พ่อใหญ่เราพ่อใหญ่เราก็สิไปขัวครับ
ครัว ครัวกินเสร็จแล้ว
มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ